พี่วาง
มึงเด็กวัดใหม่นะอย่า
หลานจะปาก
นั่นเรียกหลานดีกว่ามึงมานี่เลยมาเนี่ย
พี่วางครับ
ไปเท่าไหร่เนี่ยมานี่เนี่ย ไม่ให้กูรับเป็นตายไงมึงก็ไม่ให้ เฮ้ย
ข้าวผมก็ยังไปอีก
ชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไร
พี่ผมครับ
ชื่อวง ชื่อวงเฉยๆไอ้ตะเรอ
ใช่ครับ
ชื่อไม่มีสร้อยไม่มีสา ว่า แล้วน้ำข้าวมากระมังเนี่ย
แล้วทำไมล่ะ
ไม่ละพี่ ผมขอโทษ
ชื่อวงชื่ออย่างกูนี่
พี่ชื่ออะไรครับ
สว่าง
โอ้
เข้าใจไหม
พี่ตะวาง
มึงเป็นเด็กวัดใหม่เนี่ย
ครับ
มึงฟังกูด้วย แล้วกูจะถามมาเนี่ยมาอยู่วัดเนี่ยตื่นเช้าทำอะไร
ผมไม่ได้จะใส่โตใส่เท้าแล้วก็เช็ดบาตรหลวงพ่อแล้วก็เดินตามพ่อไปทำบาตรเลยครับ
มึงโตมีสองเถาใครจะถือ
ก็ ถือคนละเท้าเลยครับพี่
ถือคนละเถาไม่เห็น
วางใจเย็น
ถือคนละเถา กูมีมือถือแล้วเนี่ย
ผมถือเองของเขาถือได้
ตบว่างคุยแขกเลย
ผมมาของเขา
เขาว่าหากินยากแล้ว มีแตะกล้วยแขกนะเห็นไหมเต็มหน้าคุณพ่อแก่นะ เห็นไหมที่วัดก็ทอดมาให้
ผมให้พี่เขาบอกว่าแป้งมันกรอบดีก็ให้พี่กินนะ
กูกินข้าวไหม เดี๋ยววัดตก
ครับ
หิวโตไหมนะ
ของเขาอยู่คนเดียว
สมมตินะสมมติว่าทางโยมนะเขาใส่บาตรไว้เนี่ยมีไข่พะโล้สองใบเนี่ยมึงจะตักสำรับยังไง
ครับ หลวงพ่อฉันไปเหลือไว้แล้วก็แบ่งมาละครึ่งนี่ครับ
โอ้โหแบ่งกับกูเจ้าเหรอแบ่งกับกูเจ้าเหรอ
พี่กินแล้วผมกินน้ำผมไม่กินเลย
กูต้องกินไข่
พี่บำรุงไปเถอะพี่ผม
เออ กูคนกำลังอ้วน กูต้องกินไข่มึงกินน้ำ